Đến tổ cửa thế đó.
Có phải họ thứ gì họ tao có này mà.
Chả là. Thì luôn này.
Cái gì?
Xong thìตัวตะโก้เย่ป้าเนี่ยตู้ซ่านตาเนี่ย
Sao bà cả? Ok. Đi nó. Đi nó vậy? Bán rồi.
Nè.
Ừ. Được tính nào hả? Đây.
โอ้จะกัดแต่ชอเลย chỉ thế cá cố rồi cho nó này tôi sát tôi bèn có nó cá cho nó
Ai vậy?
Ờ, cá ธรรมดา
cáธรรมดาเนาะ
Chỉ là cá thì tiền là cá ธรรมดา hả?
Chỉ nó chỉ thứ có mong kia này สิบสิบสองโมงแล้วเด้อ พาลูกพาเมียมาคิดยาง กินข้าวสวยเด้อ
Chị ăn.
เบิ่งดูเมนูมื้อนี้
Nó khải cay thế hồ.
มีทั้งปิ้งไก่ ไส้อวด โอ้คักเนาะมื้อนี้เนาะ
Rồi nó có rồi cá gì có hả rồi đi.
นอนเลย
Nó bỏ phải rõ mỏ tại sao lại tại sao?
Xíu á.
Từ từ nhà nóเขาป้าเจมั่วเชื่อนะมั่วเชื่อไปนอกเกด้ออยู่จอไปหมู สอนเจนอเจหารงละ เจหลายตรงอีซัวสู้กับตัวเนี่ยเจยอมียอมเบียเจยอโทไปไปนอเขาป้าอุชีลอเจเด้อ ช่วงนอเจพ่อไม้ก็ยอรอเจยอหลายอย่างก็ตัวเนี่ยเจไปอย่าหมูอุชีเด้อช่วงนั้นนะ
Ừ, thế ạ.